เรื่อง Money กับคนรุ่นใหม่ ตอนที่ เจ็ด กล่องปริศนาเพิ่มค่าเงิน วันนี้เรามาเที่ยว INVESTORY กันนะ ทำไมเงินหดเล็กลงล่ะ เห็นไหมว่าเงินมันหดลงเนื่องจากเงินเฟ้อทำให้เงินของเรามูลค่าลดลง กล่องนี้เงินเพิ่มขึ้นนิดหน่อย ถ้าเราเอาเงินไปฝากธนาคาร เงินก็จะเพิ่มขึ้นนิดนึง เพราะได้ดอกเบี้ย กล่องนี้เงินเพิ่มขึ้นเยอะเลย ถ้าเราเอาเงินไปลงทุนก็ได้รับผลตอบแทนที่สูงกว่าฝากเงิน แต่ก็มีความเสี่ยงนะ แล้วทำไมถึงได้ผลตอบแทนสูง และมีความเสี่ยงอะไรบ้างล่ะ วันนี้ปริศนาได้คลี่คลายแล้ว มาใกล้ๆสิ จะเล่าให้ฟัง วิธีแรกการออม คือการเก็บเงินทีละเล็กละน้อยให้เพิ่มพูนขึ้น การออมส่วนใหญ่มักจะอยู่ในรูปแบบเงินฝากธนาคาร เพราะมีความเสี่ยงต่ำ และได้รับผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ย ข้อดีของการออม คือถ้าจำเป็นต้องใช้จ่ายในยามฉุกเฉิน ก็มีเงินใช้ได้ทันใจ โชคดี มีเงินเก็บเผื่อไว้แล้ว แล้วการออมมันต่างจากการลงทุนยังไงล่ะ การลงทุน คือการนำเงินที่เก็บสะสมไว้ไปต่อยอด ให้เราได้รับผลตอบแทนในระยะยาวสูงกว่าการออม เช่น การซื้อทองคำ พันธบัตรรัฐบาล หุ้น เป็นต้น แต่การลงทุนก็มีความเสี่ยงสูงกว่าการออม เข้าใจหรือยัง ว่าการออมกับการลงทุนต่างกันอย่างไร การออมคือการเก็บเงินทีละเล็กละน้อยเพื่อใช้ยามจำเป็น การลงทุนคือการนำเงินที่เก็บสะสมไว้ไปต่อยอด แล้วจะทำอย่างไรต่อไปล่ะ งั้นต้องตัดสินใจแล้วล่ะ ว่าจะออมหรือจะลงทุน